หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบผู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่จิตรสาและ พี่น้องร่วมสถาบันทั่วโลกค่ะ ชื่อจุฑามาศ วอล์เกอร์อายุ 50 ปีค่ะ เป็นนักเรียนอริยปัญญาตรี 7 ปี ชั้นปีที่ 1 ค่ะ แล้วก็หลักสูตร 6 เดือนแพทย์วิถีธรรม แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งการบ้าน เมื่อกี้ได้ส่งภาพมาไม่ทราบจะได้ภาพเลยไหมคะ ส่งมาที่พี่ออนค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะ
โอเคได้แล้วขอบคุณค่ะอันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ยเป็นต้นบวบค่ะบวบอายุประมาณ1 เดือนนะคะ <coughs> ขอภาพต่อไปค่ะ อันต้นกระเจี๊ยบแดง
<laughs>
ค่ะ อันนี้ต้นฟักทอง อายุ1 เดือนเหมือนกันค่ะ ต้นข้าวโพดหวานค่ะ อันนี้เป็นต้นพริกค่ะพริกเขาเรียกว่าพริกกะเหรี่ยงที่ข้างบ้านให้มาเขาให้มา5 ต้นแต่ว่า เขารอดอยู่2 ต้น อันนี้เป็นต้นถั่วเขียวค่ะไปปลูกถั่วเขียวในนา ถั่วเขียวจะมีเยอะหน่อยค่ะเขาขึ้นง่าย ก็ทุกอย่างอายุประมาณ1 เดือนค่ะตั้งแต่กลับมาจาก กลับมาอยู่บ้านก็อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบแดงค่ะ ไม่ทราบมีอีกไหมคะ อันนี้ก็เป็นถั่วเขียวค่ะ จะเห็นได้ว่าก็จะมีฟางคลุมนะคะ คือฟางเนี่ยก็จะเป็นจากตอซังข้าวธรรมดาปกติเนี่ยค่ะที่ตอนแรกก็ไปปลูกโดยที่ไม่ ได้กำจัดวัชพืชหรืออะไรเลยค่ะก็ไปขุดหลุมแล้วให้หลานหยอดเมล็ดแล้วเราก็ไปกลบ เสร็จแล้วพอขึ้นมาค่ะเห็นเขาขึ้นก็เลยไป ถากไปขุดตอซังแล้วก็ทำเป็นทำให้เขาเป็นแบบนี้นะคะไปคุมพื้นที่รักษาอุณหภูมิดูแลเรื่องความชื้นความแห้งอะไรให้เขาอะค่ะ เขาก็ฝนตกมาเขาก็หน้าตาดีเขาก็ดูสุขภาพดีขึ้นมาอายุประมาณ1 เดือนก็น่าจะได้กินอยู่นะคะถ้าทางแม่บอก ทีนี้อันนี้เป็น ขอบคุณพี่ออนนะคะที่ให้ ช่วยเรื่องแชร์ภาพค่ะแล้วทีนี้จะขออนุญาต ส่งการบ้านเรื่องอยู่อย่างไรกับโควิดอะค่ะ คือขอเล่าย้อนไป ถึงสมัยตอนที่อยู่ที่บอสตันนะคะที่อเมริกาแล้วก็ทำงานทุกวัน คือทำงานเนี่ยก็จะรับ ลูกค้าที่ เป็น เขาเรียกอะไรคะคือเจอตัวกันทุกวัน แล้วก็มีแต่ไม่ซ้ำคนเดิมเลยแต่ว่าก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้เพราะศาสตร์ท่านอาจารย์หมอเขียว ขอเล่าย้อนไปถึงตอนที่ฉีดวัคซีน เข็มที่2แล้วก็มีอาการแพ้ โดยที่พอวันที่2นะคะ ก็กลับมาทำงานแล้วเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าตามัวมาก ตามัวแล้วก็แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าตัวเองตาแดงนะคะ อยู่ได้เพราะใช้น้ำปัสสาวะ กรอกตาในน้ำปัสสาวะขณะที่ทำงานค่ะทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำก็จะทำแบบนั้นก็อยู่รอดไม่ได้แล้วพอวันที่3ก็เป็นวันหยุด ก็เลย มีโอกาสได้อยู่ที่บ้านแต่ว่าตาแดงค่ะ คือตอนแรกก็ไม่ทราบว่าตัวเองอะตาแดง แต่ทีนี้ พอทำงานไปใช้ชีวิตไปที่บ้านแล้วทีนี้ได้กลิ่นคาวเลือด กับตัวเองแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นตาแดงจนกระทั่งได้เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปดูที่กระจกก็เลยทราบว่าโอ้ตาข้างซ้ายค่ะเขาจะแบบว่าเหมือนเลือดสดๆทั้งตาเลยค่ะคือตาขาวตาดำเราก็จะเป็นสีแดงไปหมดเลย แต่ที่เรามองเห็นก็คือตาข้างขวายังสามารถมองเห็นได้เพราะว่าเขายังไม่ถึงอาการแบบนั้นทีนี้ก็เลยเนี่ยค่ะก็เลยใช้น้ำปัสสาวะ กรอกตาอยู่อย่างนั้น ประมาณ10นาทีค่ะ ประมาณ10นาทีก็นั่งแล้วก็ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆ ทราบว่า รอดจากเมื่อวานมาได้เพราะน้ำปัสสาวะก็เลยใช้ ร่วมด้วยวันนี้นานเป็นพิเศษคืออย่างเมื่อวานที่อยู่ที่ทำงานเนี่ยก็จะใช้แค่แป๊บๆคือทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องทำอย่างนั้นแต่ว่าพออยู่ที่บ้านก็เลยมีโอกาสได้ใช้ น้ำปัสสาวะหล่อตากรอกตา แช่ในตาให้ตาเขาแช่อยู่ในน้ำปัสสาวะได้นานประมาณ10นาทีค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่รู้สึกได้กลิ่นเลือดแล้ว ที่จมูกค่ะคือตากับจมูกเขาอยู่ใกล้กันเขาจะได้กลิ่นแล้วทีนี้ก็เลย ไป ส่องกระจก แล้วก็เลยทราบว่า ที่ตาแดงค่ะหายไปเลยค่ะ ก็เลย วันนั้นก็เลย ก็เลยทราบว่าโอ้น้ำปัสสาวะช่วยได้ก็เลยดื่มน้ำปัสสาวะด้วยทั้งวันค่ะคือเข้าห้องน้ำทีไรก็ดื่มด้วยแล้วก็กรอกตาด้วยน้ำปัสสาวะด้วย ก็เลยวันนั้นก็เลยรอดมา แล้ว หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ชีวิตเรื่อยมาปกติก็ไปทำงานทุกวัน คือที่เป็นนี่ไม่ได้หยุดงานอะไรมากมายนะคะคือหยุดเฉพาะช่วงที่วันหยุดตัวเองเฉยๆวันเดียว แล้วก็ตัวเองดีขึ้นก็กลับไปทำงานใหม่ แล้วทีนี้สักพักก็ค่ะคือทำงานกับคนแปลกหน้าอยู่เรื่อย แล้วทีนี้ก็มีอาการเหมือนจะติดโควิดคือคิดว่าตัวเองติดโควิดนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปตรวจค่ะ คืออาการที่เจ็บหน้าอกแล้วก็จมูกแห้งแล้วก็ ตัวร้อนๆลมๆปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลย มาใช้ ยาของท่านอาจารย์ ศาสตร์ ของท่านอาจารย์ที่ใช้น้ำต้ม สมุนไพรนะคะ ใช้สูตร แล้วก็ล้างจมูกด้วยน้ำปัสสาวะด้วย คือ ทำอย่างนี้ทุกเช้าก่อนไปทำงานแล้วก็ตอนเย็นกลับมาจากที่ทำงานก็รู้สึกว่าจะ พอใช้อะค่ะ พอสูดเข้าไปแล้วก็รู้สึกดี ก็ไม่นานนะคะก็หายรู้สึกวันสองวันก็อาการเหล่านี้ก็หายไปค่ะ อย่างที่บอกค่ะรอดมาได้ด้วยสายของท่านอาจารย์ แล้ว ตัวเองก็เลยกลายเป็นว่า ตื่นขึ้นมาก็จะใช้ ต้มสมุนไพรสูดดมแล้วก็ใช้ทั้งอาบ ใช้ทั้งเช็ดตัวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก่อนไปทำงานก็เลยทำให้ รอดมาได้แล้วก็จนกระทั่งได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะ วันนี้ขอส่งการบ้านเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
จุฑามาศคะตอนที่เราเห็นว่าตาข้างหนึ่งเรามีเลือดเต็มเลยและอีกข้างไม่มีอ่ะณตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
โอ้ตกใจค่ะ ตกใจแต่ก็ได้ทราบ คือได้ทราบเรื่องน้ำปัสสาวะคือตอนแรกตั้งแต่ วันที่3ที่ได้เรียนรู้น้ำปัสสาวะเมื่อแรกๆเลยค่ะ คือตั้งแต่ก่อนยังไม่เข้าค่ายยังไม่มีออนไลน์อะค่ะช่วงที่เขามีชัตดาวน์โควิดทั้งโลกอะค่ะตอนนั้นแล้วตัวเองก็เรียนรู้
ค่ะ
ใน YouTube ฟังคลิปของท่านอาจารย์ที่พูดเรื่องน้ำปัสสาวะแล้วตัวเองก็เผลอไปตัดนิ้วตัวเอง แล้วก็ได้ใช้ดีขึ้นจากน้ำปัสสาวะคือเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะแล้วก็ใช้น้ำปัสสาวะ แล้วก็รู้สึกไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็แผลมันก็เซียวมันก็หายตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีความมั่นใจเรื่องน้ำปัสสาวะ กับเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับแผลเปิดอะไรเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวนะคะคือยังไม่มีพี่เลี้ยงแล้วก็ไม่ทราบจะไปถามใคร แต่ก็ คือตกใจแต่ก็มีสติว่าเราเคยผ่านตรงนี้มาแล้วเพราะว่าแผลตรงนี้ประมาณลึกประมาณ1เซนกว้าง1เซนเหมือนปากช้างอะค่ะ แล้วเลือดเขาหยดเป็นแบบ หยดไม่หยดติ่งอะค่ะหยดเป็นเป๊ะเป๊ะ คือมันเยอะมากเลือดที่ออกมาค่ะ แล้วเขาปวดมากแล้วพอใช้น้ำปัสสาวะแล้วอาการที่เลือดหยดอยู่ก็มันก็ค่อยๆหาย แล้วก็อาการปวดหายไปเลยค่ะ แล้วทีนี้พอตัวเองได้ประสบการณ์ตรงนั้นของตัวเองก็เลยมาใช้กับตา ก็เลยคือ ทำความยินดีว่างั้นเถอะค่ะทำความยินดีที่จะใช้น้ำปัสสาวะค่ะเพราะว่าเวลาใช้นะคือ ตาเราสัมผัสกับน้ำปัสสาวะแล้วเขาจะเย็นสบายค่ะรู้สึกถึงความสบายได้ นะคะก็เลยทำอยู่อย่างนั้นแล้วก็เอาออกแล้วก็เอามาอย่างเงี้ยค่ะอยู่อย่างเงี้ย ก็เลย มันหายไปเลยค่ะไม่รู้จะบอกว่ายังไงค่ะเขาหายไปของเขาเองคือจมูกอาจจะบอกตัวเองได้คือจมูกกับตาอยู่ใกล้กันแล้วจมูกเขาจะได้กลิ่นเลือดสดๆนะคะ เราเคยได้กลิ่นคาวเลือดเนาะ แล้วทีนี้อย่างนั้นนะคะเป็นอย่างนั้นตัวเองได้กลิ่นเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วอาการปวดหัวอาการ ตัวร้อนอ่ะเขาก็หายไปนะคะเขาก็หายไปได้ ค่ะ
ค่ะนี่ประสิทธิภาพของการไม่กลัวโรคกลัวอาการที่เป็นนะคะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่ดีในอดีตนะคะ
ใช่ใช่
เรามีประสบการณ์ว่าเราเคยแบบแผลใหญ่กว่านี้เลือดออกเยอะกว่านี้
ค่ะ ใช่
เรายังรอดเลย
ค่ะ ที่ทำงานเขาก็จะเรียกรถพยาบาลไปส่
อืม
งให้หมอแล้วค่ะเขาว่า ถ้าจะเป็นเด็กเนี่ยก็จะบอกนะว่าไม่ให้เล่นของมีคมอะไรเงี้ยแต่พอดีเราเป็นช่างตัดเสื้อ เราก็ต้องอยู่กับของมีคมแล้วก็ต้องอยู่กับกรรไกร
อืม
คือเขาก็จะว่าเราไม่ได้อะเนาะเขาก็เตรียมเอกสาร ที่จะให้เรากรอกแล้วก็เตรียมที่จะเรียกรถพยาบาลไปให้เราเย็บปากแผลแล้วค่ะแต่ก็ขออนุญาตเขาเข้าห้องน้ำก่อนคือเดินจากที่เกิดเหตุแล้วก็เข้าห้องน้ำก็จะเป็นหยด เป๊ะๆเลยค่ะหยดเลือดน่ะก็เลยทำให้ตัวเองไม่กลัวค่ะตกใจแต่ไม่กลัวแต่ก็เหมือนกับแบบว่า ได้เวลาพิสูจน์ ศาสตร์ท่านอาจารย์อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็น่ากลัวตรงที่ว่ามันเป็นตาเราใช่ไหมคะ แต่พอนึกถึงว่า ประสบการณ์ที่เมื่อก่อนที่เป็นน่ะ มันก็เลยรู้สึกไม่สะเทือนนะคะไม่กลัวแล้วก็ มีความรู้สึกสนุกกับที่จะได้เรียนรู้ว่าอันนี้จะช่วยได้ไหมจริงไหมอย่างที่ท่านอาจารย์พูดจะได้พิสูจน์กับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ สนุกอยู่คนเดียว <laughs> แต่คนอื่นเขาก็เกรงกับเรานะคะเขาก็ กลัวนะคะคือมันเป็นสายตาแล้วเราก็ใช้งานที่ใช้เป็นงานทำงานที่ใช้สายตาเยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่านมาได้เนี่ยค่ะสูตรของอาจารย์ ปัสสาวะบำบัดเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ จริงๆมันไม่ใช่ปัสสาวะบำบัดหรอกค่ะ มันคือสิ่งที่ มีความยินดีค่ะ ยินดีกับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งที่จะได้พิสูจน์ความรู้ของศาสตร์การพึ่งตนเอง
อ่าใช่
การเป็นหมอของคุณอาเอง นั่นคือจุดที่พอตกใจเสร็จใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราคิดออกว่าอ๋อมันเป็นโอกาส
อ่าค่ะ
มันไม่ได้กังวลนะคะ ทั้งที่มันเป็นเรื่อง
ใช่ไม่
นั่นคือส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเลยนะคะ และเป็นส่วนสำคัญมากด้วยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะใช่ตัวเองคือเวลาเจออะไรแล้ว คือไม่ตื่นกลัวไงค่ะไม่ตื่นคือตกใจแต่ไม่ได้ไม่หนีไปไหนคือจะอยู่กับเผชิญหน้าแล้วก็จะอยากจะรู้ว่าที่เราเรียนรู้มาน่ะมันใช้ได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นคนที่แบบว่าขอบคุณธรรมะท่านอาจารย์ที่ทำให้เป็นคนแบบนี้ได้ คือไม่กลัว ยินดีแล้วก็เตรียมใจรับวิบากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจคำพูดพวกนี้แล้วก็เลย รู้สึกว่า เป็นคนหนักแน่นมั่นคงได้ระดับหนึ่ง <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
ก่อนที่พี่นิดหน่อยจะเสริมนะคะ คือตอนนี้ฟังอาเนี่ยเฉิงคิดถึงสภาพตัวเอง คือเฉิงเนี่ยอยู่ๆตื่นมาแล้วอยู่ๆตามัวมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ
อ่า
มันเกิดจากคือก่อนหน้านั้นเนี่ยทำงานหนักสักอย่างหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แทบจะ24ชั่วโมงต่อเนื่อง2วัน
อ่าฮะ
แล้วตื่นขึ้นมาตาเหมือนมองไม่เห็น
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ตกใจ
โอ้
ตกใจเสร็จความคิดตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คิดถึงว่ายินดีจะใช้ศาสตร์อะไรหรอกคะ
อ่าฮะ
เริ่มทีละข้างค่ะตกลงเฮ้ยอ๋อมันเป็นแค่ข้างเดียวมันเป็นแค่ตาขวาข้างเดียวตาซ้ายเรายังชัดอยู่เราก็คิดทำใจถ้ามันจะต้องหายไปข้างนึงเนี่ยเราก็ยังรอดอยู่นะเราก็เลยเริ่มสติกลับมาอันนั้นคือส่วนของพอเราฟังอาพูดเอ๊ะตอนนั้นอาเขาจะรู้สึกยังไงนะก่อนคืออย่างแรกเลยที่เราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องหาวิธีการส่วนตัวของแต่ละท่านนะคะในการที่กลับตั้งสติตัวเองก่อนนะอย่าไปตกใจ
ค่ะ พลิกค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งของคุณอาเนี่ยประสบการณ์ชัดค่ะกับเรื่องของอ๋อฉันเคยหายจากอะไรนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่จากกรรไกรตัดค่ะ
เยอะๆอือฮึค่ะ
อือฮึ
เอาค่ะเชิญพี่นิดหน่อยเลยค่ะพี่
ค่ะ เรื่องของปัสสาวะบำบัดเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ได้เคยมานั่ง วิเคราะห์ กับตัวเองอยู่ว่า ตอนที่พวกเรามีเรื่องราวที่ทางสังคมก็จะ ไม่เชื่อเรื่องนี้ซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ใช่ไหมคะคนกลุ่มใหญ่ทีนี้เราก็มาคิดอยู่ว่าองค์ความรู้การแพทย์วิถีธรรมเนี่ยนะมีตั้งหลายข้อมีตั้งหลายวิธีการ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช้สักอย่างหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรหรอกอย่าให้เรื่อง เล็กๆตรงนั้นมาทำให้ องค์ความรู้ที่มีความยิ่งใหญ่อยู่นี่ถูกตีทิ้งไปด้วยเรื่องของการที่ ไม่เข้าใจเรื่องประโยชน์ของปัสสาวะบำบัดนะคะ
ค่ะ
นี่คือความคิดหนึ่งแต่ความคิดหนึ่งค่ะที่หลังจากนั่งฟังที่อาจุฑามาได้เล่าถึงตรงนี้ก็คิดย้อนไปว่าเราอยู่ในเหมือนอยู่ในวงการขององค์ความรู้เรื่อง urine therapy ปัสสาวะบำบัดเนี่ยนะคะมาแบบ10
ค่ะ ค่ะ
กว่าปีเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นรวมทั้งได้ฟังในวันนี้แหละค่ะได้ประมวลมาเป็นความคิดล่าสุดว่าองค์ความรู้ของปัสสาวะบำบัดน่ะมีความจำเป็นอย่างไรที่คนควรจะได้เรียนรู้
อืม
ข้อแรกเลยนะคะตั้งแต่เช้ามามีพี่น้องเราที่มาแบ่งปันความรู้เรื่องของการใช้ปัสสาวะว่าพอท่านล้างความชิงชังรังเกียจ ท่าน สิ่งที่ท่านได้เนี่ยท่านได้ในหลายๆเรื่องเลยไม่ใช่เฉพาะเรื่องนั้นนะคะคือความเจริญขึ้น ในการที่ลดกิเลสตัวชิงชังรังเกียจได้นี่ค่ะซึ่งนั่นก็คือต้องใช้เวลาใช่ไหมคะใช้เวลาไปค่อยๆสัมผัสค่อยๆทำความเข้าใจกับเขาเนี่ยตรงนี้นี่ก็จะได้ประโยชน์อีกมหาศาลที่ตามมาเพราะว่าการลดกิเลสได้แม้น้อยเนี่ย ก็มีคุณมหาศาลนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการลดความชิงชังรังเกียจตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ คนส่วนใหญ่แหละนะคะก็จะยังชิงชังรังเกียจอยู่ ข้อที่สองค่ะพออย่างอาจุฑามาศยกตัวอย่างนี้ก็คือ พอเราได้ลองใช้เรามีประสบการณ์การใช้ สิ่งนั้นน่ะจะเป็นความเชื่อชัดความมั่นใจแล้วนั่นก็คือยาเม็ดที่8ของเราในการที่เราจะมั่นใจในการที่จะพึ่งตนเองนะคะ พอเรามีประสบการณ์เดิมที่สะสมซึ่งก็มาจากที่เราต้องล้างความชิงชังรังเกียจก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็ใช้บางทีการใช้ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องวิกฤตหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราได้ฝึกฝนการใช้มา ตรงนั้นน่ะก็จะสร้างความมั่นใจให้กับเราในการที่ มั่นใจว่าเรามียาอยู่ในตัว มียาซึ่งเป็นของที่หาได้
ค่ะ
คือหาได้ง่ายใกล้ตัวตรงนั้นน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากอีกเรื่องนึงนะคะความมั่นใจตัวนี้แหละที่จะอยู่ในจิตวิญญาณของเราว่าแม้จะตกทุกข์ที่ไหนนะอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะมียาตัวนี้ไว้
ค่ะ
พอเรามีความศรัทธาแบบนี้เวลาเกิดเหตุที่เราจะต้องใช้ยาตัวนี้นะคะเราจะใช้เขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะว่ายาเม็ดที่8ของเราเต็มๆอยู่แล้วแล้วก็ฤทธิ์ของความเป็นยาของเขาที่มีอยู่จะมาเสริมการทำให้
ค่ะ
ผลของการดูแลรักษาอาการเหล่านั้นได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แล้วพี่น้องเราวันนี้ก็ยังได้มาแบ่งปันเรื่องของการพึ่งตนในเชิงของการที่มัน เป็นอาหารน่ะนะคะเขาคือน้ำใช่ไหมคะเขาคือน้ำคือเครื่องดื่มคือสิ่งที่
ค่ะ
ให้พลังได้ในกรณีที่ไม่มีอะไรได้ไม่มีอะไรน่ะ
ก็คือ วิตามิน ค่ะ
ที่ ไม่มีอาหารไม่มีอาหารหรือมีอาหารน้อยนั่นก็คือเขายังเป็นที่พึ่งที่เป็นอาหาร และยานะคะ ถ้าเราพูดไปอย่างนี้เอาใครที่ท่านรังเกียจอยู่ท่านก็อาจจะรับไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ
<laughs>
แต่มาแชร์สภาวะว่ารู้สึกว่าวิชานี้น่ะมีความจำเป็นที่ มนุษย์ควรจะได้เรียนรู้
ค่ะ
เพราะว่านั่นคือการใช้สิ่งที่หาได้ง่ายใกล้ตัวที่เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้ว
ค่ะ
ได้ทั้งยาและอาหารนะคะรวมทั้งได้ ทำเรื่องของการทำใจไร้ทุกข์คือการล้างกิเลสตัวนี้ซึ่งก็จะเป็นกิเลสตัวหนึ่งที่ถ้าล้างไม่ได้ก็ไม่บรรลุธรรมหรอกนะคะเพราะว่ามันก็จะติดอยู่ใช่ไหมคะเป็นข้อหนึ่งที่ต้องล้างอยู่แล้วสุดท้ายในชาตินี้
ถูก
ในจิตวิญญาณนี้ของเราเนี่ยก็ต้องมีโอกาสไม่ว่าชาติใดชาติหนึ่งที่เราต้องล้างความชิงชังรังเกียจสิ่งนี้อยู่ค่ะแล้วก็มีโอกาสก็มาล้างซะตอนนี้แหละก็จะได้ประโยชน์เขาในตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะอนุโมทนากับอาจุฑามาศค่ะ
ขอบคุณ